ความน่ารักยังไม่หมดนะจ๊ะของสองแสบเมื่อคืนนี้จากหน้าเวทีต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยมันน่ารักมาก คอนเมื่อคืนนี้สนุกน่ารักมากเล่นกันสนุกสนานค่ะกีตาร์ล่องหนแต่ไม่ล่องหนสำหรับธนดล ดูนางทุกคน ไม่ใช่ใครก็จะทำได้นะ ไม่ใช่ใครก็ได้นะจ๊ะบอกเลยขวัญใจชนภาอย่างเงี้ย ก็หึมค่ะ น่ารักมากดื้อพอๆกัน คือเอาจริงๆนะสรุปอะทันกันดี ทันกันดีบักหลากับอีหลา ทันกันดีไม่รู้ใครจะเป็นอีหลาไม่รู้ใครจะเป็นบักหลาก็เลือกเอาแล้วกันเนาะ แต่บางคนนี่ไม่น่าจะยอม ไม่น่าจะยอมแต่อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายอะอะไรก็ได้ได้หมด เพื่อความสบายใจของเขาให้เป็นอีหลาก็เป็น น่ารัก สนุกมากคอนเมื่อคืนนี้สองแสบเราเขา entertain เต็มที่แต่ก็เอ็นดูน้องแจ็คอยู่ไม่รู้ว่าน้องมาทำไมเหมือนกัน ฉันมาทำอะไร feel นั้นอะเหมือนเป็นอากาศอะน่ารัก
เอา อะไร อะไรอ่ะ อะไร ไปเร็วเร็วเร็ว นี่เร็วเร็วเร็ว ทองหลอดคนว่าเป็นหลักฐาน ลูกแก้งลูกแก้งไปอยากได้บ้างอ่ะ โอ้โห อยากได้ทองหลอดบ้างอ่ะโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ๊ยนก
ลองเต้นให้มันถึงสักครั้งสิ
หนึ่ง ยังไงวะ
มีใจ
มีใจอยู่ตรงไหน มีใจอยู่ตรงไหน
มีใจข้างล่างก่อน มีใจ
ก็พอ เออ เออมามีใจก็พอ ดีเอ็มล่ะ
ดีเอ็มตบอก ดีเอ็มก็พอหาเด อย่างรัวสี ใจแค่ก็ในสุดคน มีใจก็พอไอจี
บอกสองต่อเปลี่ยน จำไม่ได้หรอก
ก็จะเป็น
จำไม่ได้
ถ้าสมมติ เพลงมีใจเต้นไม่ได้แฟร์เวลเต้นได้ไหม
ฟังเดี๋ยว ฟังจากปากไอ้หล่าไอ้จำบ่ได้
นี่ผม อุตส่าห์ช่วยเต้น
เอาตรง ไอ้จำบ่ได้อีหล่าสิเขาบังคับไอ้เต้นได้เลย
บอกดีด้วย
เอ้า บักละ ตรงมันเอาไอ้นั่น ไอ้จำไม่ได้หรอกละเอ้ย ไอ้จำไม่ได้หรอกละเท่า หำ
บอกดีเลย
เจ้าบักละบักละหำหน่อยเนี่ย
การที่ไอ้บอกว่าผมหน่อยบ่ได้แปลว่าไอ้ผมใหญ่เลย
ไปเร็วไปเร็ว บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะคะ ทองหลอดคนว่า อยากได้บ้างอ่ะ อยากได้ทองหลอดบ้างอ่ะ
ไอ้เฮ้ย
นกเซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ไหม
บอกแจ็ค
เซอร์ไพรส์ไหม
ทีแรกคิดว่าแจ็คแหละเพราะว่าบักแจ็ค มันอยู่ใกล้
เออ
แต่เซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าใครจะมาบักแจ็ค
เซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าแจ็คกี้จะมาเหมือนกัน
เอ้ยยังไม่ได้ถามเลย
ใช่เซอร์ไพรส์มาก ขอบคุณมาก แจ็คกี้ก็โผล่มา